เออของตรง คุณทางเดียวกันไหมเนี่ยมอเตอร์
ช่วยกันครับช่วยกัน
คุณทางเดียวกันเหรอพี่
ระวังเป็นป่าอูดนะ
แรงนะไม่ได้นะ เออ โยกรัดเดินโยกรัดเดินก็ช่วยไม่ได้ละ
ภาพรันเวย์ ภาพรันเวย์หน่อย
รอดูโลพาร์ทดีกว่า
ฮะจะลงหาเหรอ ได้อีกรอบเดียวนะ แบตจะอ่อนแล้ว
โลพาร์ทตรงนู่นเลยพี่ตรงหัวคอดินนั่นน่ะ
เหรอ อย่างนี้แล้วนะ ห่างไปเหรอ
สูงไป มาแล้ว มาแล้วมาฝันคนซ่อมเครื่องบินมาแล้ว
อ๋อเหรอครับ เอาเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปนะพี่จันเดี๋ยวถ่ายจบเลย
ทำย้อนลงต่ำก่อน
นี่แหละไฮไลท์ดีแห่งชัด ยิ่ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าออกเสียงมันออกวิดีโอ เดี๋ยวเขารู้ นิ่งไปเลยนิ่งไปเลย
ป่ามาหลายแล้ว
เนี่ยยิ่งมืดยิ่งชัดอันนี้แหละ เออ ยิ่งตัดไปเลยสีดำส้ม ปึ๊บ โอ้สวยเลยพี่จัน แดดส่อง background ดำ ต่ำอีกแล้ว
อันนี้เอามาทิ้งอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรมันกาวออกเฉย
กาวออกเฉย ติดกาวอยู่ เพราะโฟมมันเก่าแล้วด้วยไงมันก็เลยกรอบ ก็ไล่กาวมาแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรกาวหลุดเฉย
เฮ้ยยังบินได้
เออกาวหลุดกาวหลุดพี่เอา
ติดกาวบินเลยเหรอ
ลองอยู่ไหมพี่
กำลังจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น
ไปด้วย
เอาไม้ผิวมา
ก็ต้องตกลงกันก่อน
จะหารเท่าไหร่ใช่ไหมจะหารยังไง
ก่อนนะป๋า จะเปิดเองหรือจะให้คน
อันนี้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
แย่งกันใหญ่ครับ แย่งกันถอยนะ
ลงทะเบียนต่อคิวดีกว่า
ให้ผ่านคนแรกก่อน ไม่ต้องต่อคิว
ผ่านก่อนได้ไหม
อพอลโล 11 ครับ
อันนี้เป็นกระสวยอวกาศครับ วันนี้จะมา first โดย
กำนันจอน
ใครนะกำนันจอนอ้าวเตรียมตัว ไป
ผมไม่เล่นผมไม่เล่น
ดัดล้อดัดล้อ
ไอ้ลำนี้ใครเป็นคนสร้างเหรอ ฟ้า
ไอ้ชื่ออะไรนะป๋า
หนุ่ม
หนุ่ม
อ๋อ
หนุ่ม RC Action
หนุ่ม RC Action
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ทำ
ล้อเลี้ยวไม่ได้เหรอ
ยัง ถ้าได้เดี๋ยวไปทำใหม่
อ๋อสวย เอาใช้ฝีมือหน่อย เดี๋ยว ดัดล้อใหม่ดัดล้อกันดัดล้อกัน
ผมว่าพี่เอก first แล้วแหละเลี้ยวเข้ารถพี่เอก
ดัดล้อแก้เลย
เลี้ยวไปเลย
แล้ว
เลี้ยวก็ดัดล้อมัน
ออกขวาไว้เลี้ยวออกขวาไว้
ออกขวาไปเลย
ตรงทางบ่อน้ำมา
ตรงทางลมเลยนะ
ทางลมเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดัดอีกนิดหน่อย
โยนเอา ป๋าจะโยนนะป๋า โยนไหม
ไม่เอากำลังมาถึงดอก มาถึงฟังเสียงมอเตอร์รู้แล้วครับ
ปึ๊บเห็นไหม พอดึงรถขึ้นเลย พออัพขึ้นเลย โอ้โห
0.065 ก็ โล
ไม่ถึงโลเหรอ
6 เป็นไปได้ไงไม่ถึงโล
6 ขีด
6 ขีดกว่า
นะ
6 ขีด
<laughs>